บัดอาเยอ
บัดอาใหญ่
แกก็สามใบ
เห็นไหม อันนี้ชา3ใบนะครับ เช้านี้นะครับต้นพาทุกคนมาอยู่ที่ไร่ชา 2,000 นะครับและบรรยากาศด้านหลังผมนี่ก็คือ ชาวบ้านเขากำลัง มาเก็บชากันตั้งแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้ต้นก็เลยอยากจะ พาคุณผู้ชมนะครับได้เห็นถึง การเก็บชาของบนดอยนะครับเนาะท่ามกลางอากาศที่เย็นสดชื่นนะครับบรรยากาศดีมากๆชาวบ้านที่นี่เนี่ย ชุดของเขาเนี่ยที่เขามาเก็บชานี้นะครับเป็นชุดของชาวดาราอั้งนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ได้เตรียมกันนะครับว่าให้เขาใส่ชุดแบบนี้ซึ่งเขาเนี่ยจะใส่ชุดแบบนี้เนี่ยมาเก็บชาอยู่แล้วนะครับเนาะมันเป็นแบบปกติของเขานะครับไม่ใช่ว่า ถ่ายแล้วต้องใส่นะครับอันนี้คือใส่กันเป็นประจำทุกวันนะครับเราก็เลยจะได้เห็นภาพแบบชุดพื้นถิ่นนะครับ บนดอยนะครับที่เขาเก็บชาคล้ายกับที่ทางประเทศจีนเลยเนาะนี่ประเทศจีนเขาก็จะ อารมณ์ประมาณนี้บรรยากาศ อ๋อโอเค นี่
ถ้าเป็นมือเราต้องเด็ดทีละยอดค่ะถ้าเป็นกำไรก็ประมาณเอาได้สองยอดสามยอด
อ๋อใช่ไหมก็ไม่เจ็บมือเราด้วยเนาะ
ใช่ค่ะไม่เจ็บมือด้วย
อ๋อ ตื่นมาตั้งแต่กี่โมงครับวันนี้
6 โมง
6 โมงนะอ๋อเห็นมา
ก็ตื่นมาก็
อ๋อ
แต่5 โมง5 โมง
อ๋อตั้งแต่
ก็ 5 โมง
5 โมงตี 5แล้วเนาะ
เตรียมกับข้าวไป
อ๋อแล้วก็มาถึงเนี่ยสังเกตว่ามาถึงที่นี่6 โมงเช้า เอ๊ะทำไมเขาต้องเก็บชาเช้าๆครับ
ปากแห้งค่ะ
อ๋อคือถ้ามาช่วงสายๆอย่างนี้ได้ไหม
ก็มีเวลาเก็บ
อ๋อมันมีเวลาเก็บ
3 โมงเขาก็พอแล้ว
อ๋อโอเคโอเคก็คือมันไปเกี่ยวเนื่องของเรื่องของการส่งผลผลิตเข้าที่โครงการหลวงด้วยนะครับ
เอา
มันก็เลยต้องมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เก็บชาภาษาของ ดาราอั้งมีไหมครับ
เจ้า
นี่
เย็บเป็นดาราเจ้า
อ๋อ เรียกว่าอะไรนะครับ
บัดอาญา
บัต
ดาราอ้างดาราอ้าง
บัตอาญัน
บัดอันเย
บัตอาญัน
บัดอาเยอ
บัตอาใหญ่
เจ้า
อ๋อ บัตอาใหญ่เนี่ยจะแปลว่า
บัดอันเย
การเก็บชานะครับ บัตอาใหญ่ บัตอาใหญ่
ภาษาดาราอ้าง
บัดอันเยนี่
อ๋อภาษาดาราอ้างนี่
บั ดอันเย
เราก็ได้มาเรียนรู้คำศัพท์ละ1คำนะครับ ดูดีนะเนี่ย อันนี้คือหลังจากที่เก็บเสร็จนะครับก็จะมี แผนกขนนะครับแผนกขนไปอีกคนหนึ่งนะครับ ชาที่เราตัดไปแบบนี้แล้วอ่ะเขาจะใช้เวลาในการงอกใหม่นานไหม
ประมาณ2 เดือน
โอ้ย2 เดือนเลยเหรอ แสดงว่า
ค่ะ
เราเก็บรอบนึงเนี่ยรอ2 เดือนเลย
2 เดือนเก็บหนึ่งรอบ
โอ้ผมก็คิดว่าต้องมาเก็บกันบ่อยๆทุกวัน
ไม่ใช่ค่ะ
ผลัดไปกันไปเรื่อยๆครับเก็บ
อ๋อ
ช่วยกันให้มัน เป็นที่เป็นที่เลยเจ้าเป็นเจ้าไป
อ๋อเข้าใจแล้วก็เกณฑ์คนมาแล้วก็
แต่ว่าช่วยกันเอามือกัน
ช่วยกันเอามือกันนะครับ
ใส่มือกัน
อืม อันนี้เพิ่งรู้นะครับว่าเนี่ยต้องรอถึง2 เดือนเลยนะเนี่ย นานมากเลยนะ
ประมาณ1 เดือนมันก็ออกมาละ
ขึ้นงอก
งอกละ
อ๋อ1 เดือนงอกใหม่เก็บได้
2 เดือนนี่มันก็เก็บได้แล้ว
อ๋อ เออ พันธุ์นี้ก็คือพันธุ์ชาอู่หลง
อู้หลง
เขาไป
นี่จะเก็บช่วงหน้าฝนอย่างเดียว
อ๋อหน้าฝนอย่างเดียวใช่ไหมครับช่วงหน้าหนาวนี่
หน้าหนาวนี่ไม่งอก
ไม่งอกอ๋อ
ถ้าเป็นเดือนมกราธันวามกรามันจะเป็นยอดชาน้ำค้าง
อ๋อชาน้ำค้าง
ค่ะ
อ๋อทำไมชื่อสวยขึ้นมาทันทีเลย <laughs> ชานะ
เพราะว่าอาจารย์เขาบอกว่ามันจะมีรสชาติอร่อยมากเพราะว่ามันจะใช้แบบมันไม่มีฝนไง
ใช้น้ำค้างแทน
น้ำค้าง มันจะยอดมันจะแตกมา
ดูธรรมชาติขึ้นยิ่งอีกนะครับ
เยอะมาก
อยากจะลองชิมดูนะครับ ไม่มียาใช่ไหม
ไม่มี
<laughs> นี่ครับเรามาชิมยอดชาสดๆกันนะครับ ดูเหมือนจะเหมือนดอกไหม ฝาดนำนะครับฝาดขมนะครับ แล้วก็กินไปสักพักมันจะออกหวานๆนิดนึง ก็โอเคนะครับ ปกติเอาไปกินสดกันไหมครับ
กินสดก็ได้กับพริกก็ได้
อ๋อกับน้ำพริกเนาะน้ำพริก
พริกก็ได้ เออ
อ๋อยำปลากระป๋องอ๋อจริงด้วยจริงด้วยเหมือนจะเคยกินครั้งหนึ่งด้วยเพิ่งนึกออกชาแบบยอดอ่อนมากๆนะครับ นี่ เห็นไหม อันนี้ชา3 ใบนะครับ1 2 3โอ้โหเป็นยอดที่ อบอ้วนนะครับดกสวยงามเลยนะครับ นี่ครับผม โอ้แป๊บๆก็ได้เยอะแล้วนะครับเนี่ย โอ้ ทีมงานคุณภาพนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศการเก็บชาของที่บนดอยอ่างขางนะครับ เราอยู่กันที่ไร่ชา 2000 นะครับ คุณผู้ชม บรรยากาศเก็บชาแบบนี้นะครับ ผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวเนี่ยจะไม่ค่อยได้มาเห็นหรอก เพราะว่าเขาเก็บกันช่วงฤดูฝนนะครับเนาะใช่ไหมครับ ฤดูฝน ถ้าเป็นฤดูนักท่องเที่ยวเนี่ย จะเป็นช่วงฤดูหนาวนะครับ มันก็เลย จะไม่ได้เห็นบรรยากาศอะไรแบบนี้นะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศการเก็บชาที่บนดอยอ่างขางนะครับ หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับประโยชน์ดีๆ แล้วก็ความสดชื่นไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับวันนี้ต้นก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
เอาอีกหลายนี่ เอาเหมือให้ดอมเยอะให้มาตรงนี้
อ๋อเดี๋ยวนะ
แม่